อายุสามสิบแปดปีแล้วนะคะ แก่แล้วนะคะ ก็ไม่อยากให้ใครมาเรียกป้านะคะ หรือว่าไม่อยากให้ใครนะคะ มาเรียกอีเหี่ยว หรือว่าอีแก่นะคะ ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนิดนึงนะคะ ก็เนี่ยปกติเป็นคนที่นะคะ ไปฉีดโบท็อกซ์อยู่ตลอดเวลาเลยค่ะอู้ยเจ็บตัวค่ะ เสียเงินแบบเยอะมากมายเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะ เรามีตัวช่วยที่ดีนะคะ ที่วันนี้จะทำให้คุณนะคะ ริ้วรอยหายนะคะ ร่องแก้มร่องลึกนะคะ นี่ดูเห็นชัดๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะอุ้ย ไม่ได้เลยค่ะ รับไม่ได้เลยยิ้มออกมานี่ตีนเต็มหน้าเลยค่ะ ก็ต้องมีตัวช่วยเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ สุดยอดนวัตกรรมจริงๆค่ะ ไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์นะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินให้เจ็บตัวนะคะ เนี่ยค่ะ บีบออกมานิดเดียวนะคะ คุณขาอุ้ยใช้แค่นิดเดียวนะคะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยใช้แค่นิดเดียวนะคะ เนื้อครีมนี่ค่ะอุ้ยทาลงไปเลยค่ะนะคะ แตะแตะแตะนะคะ เวลาใช้นะคะ ให้ใช้นิ้วนางนะคะ เพื่อตรงนี้นะคะ มันเป็นผิวบอบบางนะคะ เราจะได้แบบนะคะ ดูแลผิวนิดนึงเนี่ยค่ะ คุณขาอุ้ยใช้ดีจริงๆค่ะ ไม่ต้องไปเสียเงินฉีดโบท็อกให้เปลืองเงินเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ที่สำคัญไม่เป็นคราบด้วยนะคะอาทาเข้าไปค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยนะคะลดริ้วรอยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ใช้ต่อเนื่องเนี่ยค่ะ สามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ยค่ะ หายถาวรได้เลยนะคะ ตัวนี้ confirm เลยของเขาดีจริงๆเลยค่ะ เป็นนวัตกรรมนำเข้าจากอเมริกาเลยนะคะอุ้ยดีจริงๆเลยค่ะ คุณขาซึมเร็วนะคะ แล้วก็หนึ่งหลอดนะคะ ใช้ได้นานนะคะ ใช้ได้ถึงสิบห้าวันเลยนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะ ริ้วรอยตีนกานะคะร่องลึกนะคะ หนังเหี่ยวหนังห้อยนะคะ รับประกันเลยค่ะ ตัวนี้ทีเด็ดเขาจริงๆเลยค่ะ RE SKIN เลยนะคะ เนี่ยดูชัดๆเฮ้ยเห็นไหมคะ คุณขา เฮ้ยมันใช้ดีจริงๆเลยค่ะ ไปหาซื้อมาใช้เลยค่ะ ตอนนี้เขามีคลังสินค้านะคะ ที่ญี่ปุ่นนะคะ ออสเตรเลียนะคะ มีจำหน่ายนะคะ มากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่อยากให้ใครเรียกป้า ไม่อยากให้มีริ้วรอยถุงใต้ตานะคะ จัดไปเลยค่ะ คนละหลอดสองหลอดนะคะ บอกเลยค่ะใช้ดีจริงๆเลยค่ะ คุณขาอุ้ยเนี่ยค่ะชอบนะคะ เนี่ยผิวยกกระชับเต่งตึงเลยค่ะ